ส่งความรักความสุขให้เธอเพราะเธอคือความสุขของฉัน
ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกเดินเข้าไปเปิดเดินออกจบ
อย่างนั้นเขาเรียกว่าปล้น
นี่คือการปล้น
นี่พวกนายวางแผนกันถึงขั้นนี้เลยเหรอ
มันเป็นทางเดียวที่จะเข้าไปเอาของในเซฟนโปเลียนได้
พ่อปล้นทำไมพ่อปล้นอะไร ใครจ้างพ่อปล้น
สุขแบบไม่มีวันหยุด